สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ความหมายของไพ่ยิปซีกันนะครับ กับคำถาม ซื้อของขวัญให้เพื่อน เพื่อนจะชอบไหม ลูกค้ามาถามไพ่ถึงความรู้สึกของเพื่อน ว่าซื้อของขวัญให้กับเพื่อนซึ่งเป็นบุคคลที่สาม เพื่อนจะชอบไหม เป็นการถามแทนตัวเอง ถามแทนความรู้สึกตัวเอง ตัวเองเป็นคนถาม ลูกค้าเป็นคนถามถึงความรู้สึกของบุคคลที่สาม ว่าถ้าเขาซื้อของชิ้นเนี้ยให้เพื่อนแล้วเพื่อนจะชอบไหม เดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่กันเลยนะครับว่าไพ่จะตอบว่าอย่างไรใบแรกนะครับ ไพ่บอกว่าเพื่อนจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามอบให้ ใบที่สอง และใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์ ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่า คือเห็นคุณค่าแล้วนำมาใช้ทำให้เกิดคุณค่ามากยิ่งขึ้น และใบสุดท้าย บอกว่าเพื่อนคนนี้เขาจะเรียนรู้การใช้งานศึกษา คือเอามาใช้ประโยชน์นั่นแหละ มองเห็นคุณค่าได้ใช้ประโยชน์นำมาใช้ในการศึกษาเล่าเรียนก็ได้นำมาใช้ในการทำงานคือได้ใช้ประโยชน์จากของสิ่งนี้ที่เราซื้อให้เพื่อน สรุปทั้งหมดทั้งมวลโดยรวมแล้วเพื่อนชอบเพื่อนได้ใช้งานได้ใช้ประโยชน์โอเคนะครับกับความหมายนี้ใครมีปัญหาข้อสงสัยในเรื่องของความหมายของไพ่ทาโร่สอบถามมาใต้คลิปได้นะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ